นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพาพุทธาตรตัญญาณมณีโนภราษีสหัสสสุทันมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะทาภุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธสีวรีจมหาเทระอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปโส พุทธธรรมสังฆปูเชม,ม,กกเมิอิมินาสก,การณนพุทธัง,งอภิปูชยามะอิมินาสก,การณนธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการณนาสังฆอภิปูชยามะอระหังสัมมาสัมพุทโธพะคะวาพุทังพะคะวันตังอภิวาเท วาขาโตพระคาวตาธมโมธม,มังนามสามีสุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโฆสังฆังนามาีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสลลเนนะสหปัญจศรานิยาจามาทูตียัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสลเนนะสหาปัญจาสิรนิยาจามาตาตียังเปมยังพันเตวิสุงวิสุงรัคขนาทายะติสลเนนะสหาปัญจาสิรนิยาจามาพุทธังสลนางคาชามีธรรมังสลนางคาชามีสังฆังสลนางคาชามี ทูติยมิพุทธังสลนางคาชามิทูติยมิธรรมังสลนางคาชามิทูติยมิสังฆังสลนางคาชามิตาติยมิพุทธังสลนางคาชามิตาติยมิธรรมังสลนางคาชามิตาติยมิสังฆังสลนางคาชามิปานาติปาตะ เวรมณนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิตรอาทนาทานาเวรมะนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิกาแมสุมิชาจาราเวรมณนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิตรมุสาวาทาเวรมณนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิสุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิตร

สวากาโตภะคะวะตาธมโมสันติติโกอก,การิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสังโกชุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกสังโฆ ยายปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีิปาติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆิยาทิถังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคะราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนย เลีการนิโยอนุตรังปุญญาเขตต์โลกัสันติพาวุงสหสามปิณิมิตาสัตตันตังคิเมฆร่างอุทิตโข มังคารานีมาราติเรกาพิโยจิตสาภราติโครามปนารวกรรมคมาธาทยยาคัมันเตสุทันตวิินาทิตวามุนตตตันเตศสาวาวตุเตชิยมังคารานีนาาคิริงจวรา ภูตังทาวาคิจักกามเสนีวสุธารุนันตังเมตตามภูเสกวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตเจสาภพาวตุเตชิยังมังฆารานิอุคิตาคาคามติหาทัสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะพทังคุริมาละวันตังอิทธิ สังขตมนโนชิตวามุนิโตตันเตชิสาภพวตุเตชิยมังคารานิกกาตาวานากาจมุธราอีวาคาพินิยางจินใจยะทเทวจนังชยกายมมาเชสันเตนโสมวิจินาชิตวามุนิโต ตน re, นันเตจสาภาวะตุเตชยมังคารานีศาจังวิหายามติสาจักวาทะเกตุวาทาบิโรปิตามะนังอติอันคาภูตังตัญญาปทิปชะลิโตชิตวามุนิโตตันเตจสาภาวะตุเตชยมังคารานี นั่นท้อปนันท้าผูชักทงวิคุทังมะ่ถติปุตเตนะเถระแุชเคนจะมาปายันโตอิจูปะเถสวิธินาจิตาวามุนิโตตันเตจะสาภาวตุเตชัยัมังฆารานีทุกขาหะที่ที่ผชเคนสุธาตาหาธรร ขัมมังวิโสทธิจุดติมิทิพักพิธานังยานาคเทนวิตินาชิตาวามุนินโตตันเตชิสาภพาวะวตุวเตชิยมังคาราเนเอตาปิพุทธชยิยมังคารอาตคาทายวาจจนุ

ปูเรตว่าปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตเนสาเจวเชนหอตุเตชยมังฆารังชยันโตโพจิยามุเรสักยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิเชโยโห์อิเชยาสุเชยมังฆาเร อัภราชิตปัลลังเกจิเสปะวิปุคะเรอภิเเกสภพพุทธานังอาคาตโตปโมทะติสุนักตังสุมังคาราังสุปพ,พ,าพาตาังสุหุติตังสุขโยสุมุโตจารย์ทงังธัมมจาริโุ ปัทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปัทาคินังปัทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปัทาคินาปัทาคินานิจตวานะตพันตเตปัทาคินเนภาวตุสามังคลังราคาตุสาพเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนะสทัสโซธีพวันตุเต พวตุสาพมังคลังราคาตุสาพระเทวตาสาพะธรรมานุภาเวสัทธาโสตีพระวันตุเตพวตุสาพมังคลังราคาตุสาพระเทวตาสาพะสังฆานุภาเวสัทธาโสตีพระวันตุเต มทรงนิพพุทสทรงสินทาทรงสมุญยาทรง,งอากาศพุทธังแ,ขขงแขขงคลค่าธรรมังแคลค่าสั่งทำแคลค้าศัตรูภัยพานิ่งสันตินากาโรกุปุ ष ันโทสิโรมัชฌีบโมกาโรโกนาคามโนานานาจิตเตพุทากาโรกสัสปโปพุทโธจทัทเวเนิเต ทากาโลสีสากยามุนีโคตมโมยันเนียาการอวเรียมตัยโยชิวาทิเตปัญจาุุธานามามิหังพุทธาบูชามาหาเตชาวันโตธรรมบูชามาหาปัญโยสังคาบูชามาหาโหขวะโหระหังพุทธโธติปิโสภัควานามามิหัง ปัญจามาเลชินโนนาโถปตโตสัมโพทิมุตตะมังจตุสัจจงา,า,จากกงประกาเสติธรรมะจากกลางปวัิเอเตนะศาสจวเชนะโหตุมเมชยัมังคารังพุทธังธรรมังสังฆังจาติกันตังวรณะากาันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอารหังจางัง,งาภาเวสัมปติชามิเมสัม,มุขา สัพพาหาะติเตสัมมามุขายะและนาหราหารังกุศลาธรรมาสมุทโทธทุสนโสณโมพุทธายะปุตตะโมระเพปุตตังธนากาโมระเพทนางัติกายเกกายะยายะเทวานางเปียตังสุตวานิติปิโสภะควายมามะลาชาโนทาเวสุวรรณโมนมรนังสุขังอราหังสุขโตนะโมพุทธายะ ใชยาสนากตาพุทธาเชตาวามารังสวาหานังจตุสจาสพังและสังเยปิวิงสุนราสภาตันหงะะังกราทยพุทธาทวีสตินายกาสับเพบริตาไมหังมัทเกเต,เต,เตมนิสลาสีเสบริโตไมหังพุโทธโธธรรมโ,ทโมโทวิโ,โจรจนเนก สังโคบริตโตไมหังอเุเรสภะคุณากรโรหาทนเทเยเมอนุรตโตสาลีบุตโตจะทักทิเนโกธัญโยปริภาคาสมิงโมคลานโนจะวามะเกทักิีเนสวเนเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโรการสาะโพจมาหานามูภาสุวามโสตะเก เกสันเตปิติภาาชมิงสุริโยอพังกโรนิสินโสนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงทวโอกุมารากาชาโปเทโรมาเฮสีจิกวาทโกโสไยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิกุณาตรโรปุนนงคุลิมาโลเจอุปาลีนาทศิวัลีเถระปัญจอเมชาตานรา,าเตติละกามามะ เสราฐีติมหาเถระวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชินโอรสาชลันตาสีลเตเชนอังขามังเคสุสังติตาลาตนาภุรตโออาสิทกขิเนเมตสุตตกังท้าชากังปะชะตโออาสิวาเมคุลิมานักังทานทามุราปะริตันจะอาตานาเทสุตตกัง อาคาเสชะนังนาสิเสสาปาการัันธิตาชินานานาวสัินิตาสตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชนกปตวาอาเสสาวินิยายนตุยนาติชินเตจุศาวัสโตเมสุกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลชินาปัญชรละมจัมหิวิอารันตังไม่ตะเลสัทธาเพเลตุมังสัเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตตุพัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตังตรายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินัปัญเชลิตินาอานาโอนามามาอ้ามาโอหมานาอานาอ้าหมาอ้าโอโอนาโอหอา อิติมามีมามูลภูมามีมามามานามาพัทธะยัสานุภาวะโตยะถาเนวัฒเศสติพิงชนังยามิเจวานุชนโตราตินทิวามตานิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัะปังกินทีนะปาสเตเอวามาทีุ่ณูเปตังเปริตังตัมพนามะเห

tho na cha khu thang samaje kinh chi ye na vin ju pare upa te wa ke mi no ho sa pa sa ta pawan tu su wa tha wa sa di झोडिण्ठावय चिन्थाय चोरेव जोरे पोता वा शाम्भवे सेवा सापे स्वाता भवन्तु शोकिता तान परो परवाणि गोप्य धनाति मन्य किञ्चेपया रोशनापथिकसन्यानान्यमान्यासोकमे स्वयमाताय धानियं पोतायुषायै कपोतमनुरा के वाभूत सुमान् साम्भवय अपरिमान्यां मेतां च साफलोकस्मि मानसां यपरिमाणां ऊधां अधो च तिर्यां च साम् पाता अवैराङ्गन्थां च रङ्ो वासयानो वा यावता संविघतमितो एतां सति अतिथो मेतां या इदमा उचे คำเมสีลวะทาสเสนสามปันโนกาเมสุยินยเคตในชาตุคาปะเสยยางปุนเรติเตพุทธเมตังจิตตังมามาพุทธรรมผธานุภาเวนะธรรมะตังจิตตังมามาธรรมะธรรมานุภาเวนะสังคมตังจิตตังมามาสังคาสังคานุภาเวนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสันติจกักกรรมอาสานติจกักกรรมขมันตุเมอโหสิกรรมัพวะตตุเมกรรมใดๆก็ตามที่ท้าพเจ้าได้เคยร่วมเกิดทั้ง้วยกายวาจาใจาต่อพระพุพะทธก็ทำพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระพุทธศาสนาทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ท้าพเจ้าได้เี่ดเวียนท่านในทุกพบชาจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้แลยยกโทษให้เป็นโหสิกรรมแก่<า>กข้าพเจ้าอย่าไ,ได้จองเวรจองกรรมต่อการอี่เลยแม้แต่กรรมใดใดที่ใครใครทำแก่ข้าพเจ้า,าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบนันข้าพเจ้าขอโหสิกรมให้ทุกทุกท่านทั้งสิน้นยกถรวายพระพุทธเจ้าและภัยท่าน ขอจงนึงใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างมิสลากจากสัญญาทั้งพวงถ้ามีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินเดี๋ยวโสกกรรมให้ขอถอนความมาฆาตความเมียรบาดและคำสา์แช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้านจากคำสาบแช่งของปวงชน,นของเจ้ากรรมในเรนทั้งหมดทั้งสิน้นด้วยอาน,นิสงส์งแห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงสาขนาญยติผู้มีบุญกาลลคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ใหญ่ได้ใกล้ความเจ็บไข้อาได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสริมชื้นหายไปปาถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ,จเจชิญน,นิมานีปัญจสิคาปทานิสมาธิยามิอิมานีปัญจสิกาปนธานิสมาธิยา,า,า,ามายาิ อิมานิปัญจสิกขาพทานิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสังฆ์เป็นที่พึ่งเที่รของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสังฆ์เป็นที่พึ่งเที่รของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสังฆ์เป็นที่พึ่งเที่รของข้าพเจ้า อาหารสุขิโตโหมิคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุโคโฮมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารเวโรโฮมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหารอพยาปโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหารอนิโคโฮมิคม no wonder, อยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียตานาบริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลและนานเชิญอิมินาปุญญกรรมเมนาด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดนมนต์ภาวนาวิปัสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภกชาถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้ แดบบ่พระพุทเจ้าพระราชาชาวภรรยาบุคคลและพู้มีศัตุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบรารมีอุดหนุนมำชูคุณบิดามารดาคูัวจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรวัสสา์สัพพะวียา,า,าทั้งหมดสัพพะเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายลให้หลุดพ้นจากทุกประสบแต่วความสุขย่างยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกโลกทุกนามทั้ง20ชัน้นพมโลกหชัน้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกเป็นทุกข์มันสี่มีนรกเปรตสุรกายชาติราชาและในหมืนมนมมหม่นโลกกระทากับมิเชนจักรวาลไิภพบทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์ลูกวิญญาณแลูกวิญญาณและสรระจัตว์ทั้งหลาย ท,ทั้งท AH. right. ี่เป็นมิราลัตูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกลบทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจับคุณได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพระรับปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญาลุกคิดมีปฏิพานไหว่บิบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสิ้นอดสำเร็จทางการงานการเงินครอบครัวความรักพบจบุสักและเวงกรรมทางปวงโมทนาสาทุมทนาสาทุโมทนาสาทุ